อันนี้สามชั้นห่อใบตองจ้า ทำแบบโบราณนะคะ ใส่อันนี้น้อยนึง เดี๋ยวจะทำน้ำพริกจิ้ม พวกนี้ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่เกลือ อันนี้เกลือจ้า เกลือไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริกจิ้มจ้ะ อย่างใบตอง สามชั้นอย่างใบตองนะคะ ทำแบบโบราณบ้านเรานะคะ อันนี้จ้ะ จะทำน้ำพริกจ้ะ ใส่น้ำ ทำน้ำพริกแล้วก็จิ้มจ้ะ ย่างแบบนี้จะได้ไม่มีน้ำ ให้น้ำมันมันแห้งค่ะ ย่างแบบโบราณนะคะ ต้องเอาใบตองอีกใบหนึ่งมั้ง มันจะเล็ก ต้องเอาใบตองอีกมารองใบหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้เหล็กนะจ๊ะ เหล็กปิ้งจ้ะ นี่ใส่เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ